ฟังนะมินตา คุณนายสีดากับนายเอรวมหัวกันทำร้ายแหวน พวกมันย่ำยีแหวนสารพัด ผมก็เลยไปช่วยแหวนไว้ไง
วิธีการช่วยของคุณน่ะคือการพาแหวนมาขายตัวเลยเหรอ
มินตา
แหวน แหวน นี่แหวน
โอ๊ย
แหวนฟังฉันก่อนแหวน เดี๋ยวแหวน
นี่
แหวน
โอ๊ย
นี่ เธอรู้หรือเปล่าว่าที่นี่มันที่ไหน
รู้สิ
ไปซะเถอะแหวน ที่นี้มันไม่ได้สำหรับเธอเลย กลับมานอกมาซะแหวน ฉันจะพาเธอออกไปเอง
นี่ฉันไม่กลับ
นี่แหวน
ไม่ใช่อุ้ย
แหวน เดี๋ยวก่อนแหวน ไม่ได้เธอต้องกลับนะ
นี่ฉันบอกฉันไม่กลับไงคุณจะมาวุ่นวายอะไรกับฉันอุ้ย
ไม่ได้อุ้ยแหวน
ฉันไม่
แหวน
กลับก็บอกว่าไม่กลับ
กลับเธอแหวน
บอก
ฉันจะพาเธอออกไปเอง เธอไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้นนะไม่มีใครมาทำเธอได้
ไม่ฉัน อย่ามายุ่งกับ
กลับไปทำงานได้แล้วแหวน
ทั้งนั้นน่ะ
แหวนตั้งใจจะมาทำงานที่นี่เอง
ฉันไม่เชื่อ คุณมันก็ไอตัวร้าย หลอกให้ทุกคนมาติดกับของคุณ
ถ้าผมเป็นไอ้ตัวร้ายนะ คุณก็กล้ามาก ที่อาจหาญบุกมาที่นี่คนเดียว
ฉันก็อยากจะมาดูให้เห็นกับตาไง ว่าไอ้ข่าวเฉาที่เกิดขึ้นนั่นน่ะ เป็นฝีมือของคุณจริงหรือเปล่า แล้วมันก็ใช่จริงๆด้วย
ถ้าใช่อะ แล้วคุณจะทำอะไรผม
ฉันก็จะแจ้งความเอาคุณเข้าคุก เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องมาก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นอีก
ถ้าคุณต้องการอย่างนั้นนะ ผมก็ห้ามคุณไม่ได้หรอก
นี่คุณ นี่หยุด ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นไปได้ขนาดนี้อะ ทำไม คุณมั่นใจอะไรนักหรอถึงยอมให้ฉันแจ้งตำรวจอะ
คุณก็เห็นอยู่ว่าแหวนไม่ยอมไปไหนอะ แหวนสมัครใจจะมาทำงานที่นี่ ฟังนะมินตา คุณนายสีดากับนายเอรวมหัวกันทำร้ายแหวน พวกมันย่ำยีแหวนสารพัด ผมก็เลยไปช่วยแหวนไว้ไง
วิธีการช่วยของคุณน่ะคือการพาแหวนมาขายตัวเลยเหรอ
มินตา ต่อให้ผมเป็นคนยังไงอะ หรือเป็นอะไรอะ ผมก็ไม่เลวขนาดนั้นหรอกนะ
ฉันเจ็บนะนี่
ปล่อยมินได้แล้ว
ทัน ที่ทัน นายเข้ามาได้ไงเนี่ย
เพอเราเจอคุณแหม่มข้างหน้า ก็เลยเข้ามาด้วยกัน
คุณแหม่ม ฉันคิดว่าคุณคงพอจะมีความเมตตาอยู่บ้างอะปล่อยแหวนไปเถอะค่ะ ฉันสงสารแหวนน่ะที่ต้องถูกบังคับให้ทำงานให้เขาอะ
แหวนเขาสมัครใจเอง ไม่มีใครบังคับอะไรเขาหรอกจ้ะ
นี่คุณก็พวกเดียวกับเขาใช่ไหม
เฮ้ยมิน
น้ำแหม่มไม่เคยเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมทำหรอก ผมรับรองได้ ถ้าคุณมีอะไรอ่ะ คุณมาโทษผมคนเดียวดีกว่า
แหวนน่ะ เขาขอมาทำงานเสิร์ฟที่นี่เอง เขาไม่ได้มาขายตัวหรอกจ้ะ แล้วไม่มีใครบังคับให้เขาขายอะไรได้ด้วย
ใช่มิน กลับได้แล้ว ถ้าแหวนเขาไม่สมัครใจอ่ะเขาคงหนีไปแล้วล่ะ ที่เนี่ย มันขังใครไม่ได้หรอกนะ
ฉันจะยอมเชื่อคุณสักครั้ง ฉันจะเชื่อว่าคุณไม่ได้ร่วมมือกับเขาบังคับจิตใจใคร แต่ยังไงอะ ฉันก็ไม่เชื่อหรอกว่าเรื่องทั้งหมดมันจะจบลงแค่นี้
ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวันให้ฉันก้าวเดินอยากพบหน้ากันสบสายตากันคิดถึงเหลือเกิน เมื่อไรความห่างเหินจะจบสิ้นลงสักที